โอ้แกงหมูอร่อยอร่อย
นี่ก็แกงส้ม
เอ่อเฮงเฮงแกงส้มใช่ไหม
เฮ้เฮ้เฮ้ขอขายดีขายดี
อ่าเอาช้อนมาดิช้อนไงเออ แกงหมูนะจ๊ะแกงหมู แกงไส้หมู
เอาพวกนี้ก็กระลาของ น้องพวกนี้ก็กระลาของเลย
แกงเวดดา เสียบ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 เด้
แล้ว
อ
เอาแล้วเอาเอาเสร็จเลย ก็เลยมาเอาอะไรกันเนี่ยเพื่อนน้องก็เป็นเจ้าโอ้ย
แกงใส่หู ใส่เนื้อหมู ใส่ตับ ใส่ไส้ รวมเวดดา อยากน้ำบอ เสียบเสียบ
นี่เราเอาอะไรมาก็หนูจ่อละอยู่เนื้อเราจ่อเธอแล้วของแกไม่จ่อ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ดีว่าเอาไว้น้องไม่ลอยกันเลยกันยามแต่เรา
เออ เออ อ้าวเสียงอะไร
เสียหมูไง
เสียงหมูเหรอหมูทำไมเมื่อเช้านี่กวนเธอมากเลยอ่ะ
อืม เขาก็เป็นแบบนี้แหละพี่เวลาหนูคุยกับผู้ใหญ่นะไม่ว่าหนูจะคุยกับใครอ่ะเขาก็เอะอะไปทุกทางเลย
เลอ เออ เออ
มันก็เลยโมโหเลย
เออโดนแม่ซะ โดนแม่แวกใส่ซะ
โอ้ อืม
เออ
ได้ยินเนี่ยจะให้ไปซื้อกินยาที่หมอสุชาดีกว่าเพราะว่าไอไง
โอ้
ตอนแรกมีน้ำมูกน้ำมูกก็
ไม่หมอสุชายาแกดี
อืม แต่มันไม่มีไข้ไงมีแค่
เออแต่มีแต่น้ำมูกอะมันหายยาก
น้ำมูก
เด้อจ้าแกงหมูเด้อจ้า
อ่ะ
คนเองกับมือนะจ๊ะ
เออรอแป๊บนึงแม่ไม่ว่ารอแป๊บนึงก็แม่บอกว่ารอ
เออ หนูเรียนหนังสือแล้วหนูต้องรู้จักรอดู หนูเข้าโรงเรียนแล้วนะ
รอรอลูกรอรอแป๊บนึงลูก
เออ
เนี่ยแม่กำลังจับปลาขาวอยู่ลูกรอแป๊บนึง อืม พี่เสลองลองชิมลองกินไส้กรอกดูไส้ดูสิมันเปื่อยยัง ไส้หมูอ่ะ
ก่อนนะ จะชิมก่อนว่าตอนใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้มันมีพอไหม
ไม่รู้ก็ยังไม่ได้ชิมเลยแค่ใส่ปั๊บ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 ก็ไปฝาแล้ว
ยัง มันเหนียวอยู่
เนี่ยอยู่เหรอ
อืม
ว่าไส้หมูไอ้ป้าคนนี้ใต้สังพวมจะแข็งมากไง
อืมก็สาวน้อย ยังเหนียวอยู่ มันไม่พอบังไว้ก่อน ว่าไงสาวน้อยโบกมือใส่กล้องหน่อยสิ หลานสาวคนงามนู่นกล้องนู่น
สวัสดีก่อนลูก นี่
อายอาย ยังเหนียวอยู่เลยอะเคี้ยวตั้งนานหรือว่าเราอายุเยอะ
ไม่ไม่ไม่
เราอายุเยอะแล้วมั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรเผื่อน้ำแห้ง
ไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเด้อ
โอ้ยอย่าเอามาลูก
ไหน พอมีอูมามิแล้วก็รู้สึกรสชาติหวานขึ้น
หวานอร่อยค่ะ
แม่หมดอะไรให้หนูนี่ เดี๋ยวแม่